โอเคแล้วก็จะ มันเป็นสีชมพูอยู่แล้วกันก็เป็นช็อกโกแลตเยลลี่ช็อกโกแลต จะช็อกโกแลตไปเนี่ย หมุนเป็น infinity เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันโดนแค่ข้างเดียว หมุนหมุนหมุน โอเค โอเคไปทั่ว โอเค ตักตักใช่ไหมโอเค โอเคเสร็จแล้ว เป็นไง อืม เยลลี่ผสมกับช็อกโกแลต โอเคแล้วมีเงินอยู่หนึ่งร้อยสามสิบแปด การซื้อเก้าอี้ <coughs> โอเคกลับ ไม่ได้เพื่อนโทษที อ่าเยลลี่กันแล้วกัน อ่าเทลงมา มันก็ต้องเอาสีน้ำตาลพี่แกต้องการใช่ไหมล่ะ โอเคโดนสองลูกแล้วก็สับ โอเคได้ละ โอเคเรียบร้อย โอเคแล้วก็จะได้ โอเคก็ดันขึ้นไป หวังว่าพี่แกจะชอบนะ เสร็จแล้วครับ ใส่ไปดิ ใส่เป็นเม็ด เทช็อกโกแลตชิพ ได้สองดาว โอ้ ว้าว ได้เงินมา เดี๋ยวเขาไปแต่งบ้านก่อน เอ้ย แต่งร้านก่อน โอเค ตู้เย็น โอเค หมดตูด โอเค ไป ไปต่อ ทำไอติม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องการอะไร ก็ไม่ได้ดู งั้นก็ เออ เอาสตรอเบอรี่แล้วกัน อ๋อ มันใส่ได้หลากหลาย เอากล้วย ไปเลย เอามะม่วง สวยงาม เอานม เทเข้าไป โอเค แล้วก็แช่แข็งใช่ไหม เฮ้ สวยงาม โรยด้วยนี่ โอเค ได้ เป็นไง ดูดี ดูดี เอ้ สามดาว เราก็ได้แตงโม เซอร์ไพรส์ฉัน โอ้ อยากให้เซอร์ไพรส์ ก็ไม่ได้ อ๋อ วี ไอ พี ต้องดูโฆษณา โทษที โทษที ไม่ได้เปิดเน็ตอะนะ <laughs> มีเตือน มีเตือน เรามีแตงโมมาใหม่ นี่ เบสิกพื้นฐานแตงโม อ๋อ ปอกมัน โอเค โอเค เราก็จะได้แตงโม ใส่อะไรลงไป ใส่นี่ในการมันจะได้เหมือนกับเป็นน้ำแตงโม ก็เทลงไป อ๋อ ไม่ต้องเททั่วไป เทซับ เทแล้วก็จะได้ แหม สวยงามมาเชียว แล้วก็ไปทั่ว โอเคได้ แล้วก็แช่แข็งมัน ก็ใช้นี่ ป้าบลงไป โอเคก็จะได้ ใส่ลงไป ใส่ลงไปจะได้เหมือนกับเม็ดแตงโม อ่าเสร็จละเป็นไง เฮ้สามดาว โอเค เอาปลดล็อกไอศครีม อยากได้อะไรหวานๆอ่าไอติมทำไอติมให้กิน เอาช็อกโกแลต จะทำอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นโคนไอติม โคนไอติม แล้วก็ใส่อะไรดี ช็อกโกแลต อุ้ย สีน้ำตาลทั้งหมดเลย แล้วก็มีการเพิ่มช็อกโกแลตชิพเข้าไปอีก โว้ว เป็นไง เฮ้สามดาว สวยงามครับ สวยงาม ส่วนใหญ่ผมเน้นไปทางช็อกโกแลตนะเนี่ย วี ไอ พี มาอีกละ โทษที โทษที โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป็นไอติม ไอติมแท่ง อ๋อมีแบบแบบใหม่ โอเค ใส่ส้ม รสส้ม อ่ะ ใส่ ไอติมส้มเข้าไป มีทั้งน้ำส้ม มีทั้งเนื้อส้ม สุดยอด อ่า ใช้แข็ง ใช้แข็ง โอ้ย สวยงามว่ะ ก็มีความหนึบๆ อ่า โอเค ได้ละ เป็นไง เฮ้ สามดาว ก็ได้ไอติมผัด เอาเยลลี่ โอเค ออกมา อยากลองกับนม โอเคสับ เฮ้ยสวยงาม โอเค นี่ไอติมผัดที่แท้จริง ก็ต้องนี่แล้วกัน อ่าโอเค โอ้ยสวยงามน่ารักเลย เย้ ได้มาสามร้อยเอ้ยเรามีเงินเยอะละโอ้ยตีมลูกปลาไป โทษทีโทษที อืมเขาต้องการอะไรวะอ่านไม่ออก ให้เราซื้อจะหมดแล้ว โอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมก็ครบสิบนาทีแล้วก็ไปดีกว่า ก็ขอบคุณครับ